สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong คลิปก่อนหน้านี้ผมอธิบายเกี่ยวกับ 6 ระดับของการโต้แย้งแบบมีอารยะ และอีกคลิปหนึ่งในหัวข้อคนฉลาดทำไมถึงถูกหลอกได้ง่าย ถูกหลอกโดยเจ้าลัทธิ สร้างทฤษฎีสมคบคิด ใช้ตรรกะที่มั่วซั่ว ไม่มีเอกสารหลักฐาน อะไรมายืนยัน โยงกันไปหมด จนจุดที่เด็กวาดวงกลมหลายๆวง กลายมาเป็นยูนิคอร์นหรืออาลีคอร์นเพราะว่ามีทั้งเขามีทั้งปีก ในคลิปนี้สำคัญกว่าก็คือการจับผิดตรรกะวิบัติเราจะทำได้อย่างไร แต่ก่อนอื่นขอทบทวนระดับการโต้แย้งแบบมีอารยะซะก่อน ซึ่งมี 6 ระดับ ระดับที่ 6 เนี่ยผมไม่ห่วงหรอก เพราะว่าคนที่มาถึงระดับที่ 6 เขาไม่ได้กลัวว่าเขาจะแพ้ในการโต้แย้ง เขาไม่ได้โต้แย้งเพื่อที่อยากจะชนะ เขาโต้แย้งเพราะเขาอยากจะฟังเหตุผลของฝ่ายตรงข้าม แล้วดูว่าความคิดของเขานั้นมันถูกหรือมันผิด อย่างไรที่ตรงไหน จุดไหน มีอะไรที่เขามองไม่เห็น แล้วก็คนที่อยู่ระดับ 1 2 3 เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีค่าที่จะมาพูดถึง ไอ้ตัวที่เป็นปัญหามากที่สุดในสังคมไทยก็คือคนที่อยู่ระดับ 4 ระดับ 5 ใช้เหตุผลแบบไม่มีหลักฐานมารองรับ หรือใช้หลักฐานรองรับแบบไม่ถ้วน แบบข้างเคียง ไม่ตรงจุดไม่ตรงประเด็น ไอ้ระดับ 4 ระดับ 5 นี่แหละมีปัญหา โดยที่คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ยกตัวอย่างว่าคนที่อยู่ระดับ 4 ระดับ 5 นำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิด หรือการมโนเรื่องราวที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แล้วมาหลอกให้คนอื่นเชื่อ ด้วยการอ้างเหตุผลต่างๆ นานา และผมก็บอกวิธีจับผิดของคนที่เป็นเจ้าลัทธิ ว่าเขาจะเชื่อมโยงจุดกันยังไง มันเป็นธีมเดิมๆที่เป็นคลาสสิกที่มีมานาน ต้องให้ร้ายคนที่เป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็ไปเอาอีกเบอร์หนึ่ง เอาอีกคนหนึ่งมาเป็นคนร้ายสมคบคิดกัน และเป็นจิตวิทยาที่คนส่วนมากเขาชอบเชื่อ ทุกคนชอบเรื่องที่มันดราม่าที่มันมีความซับซ้อน คนชอบเรื่องแฟนตาซี นิทานมากกว่าความจริงทางวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นทฤษฎีสมคบคิดมันก็เลยขายดีกว่าเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ ทีนี้ทางออกของคนที่เขาไม่ได้อยู่ระดับ 6 เนี่ย เขาก็อยากเป็นฝ่ายถูก นักจิตวิทยาเขาเรียกว่า fallacy แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ ใช้ตรรกะวิบัติมาโต้แย้ง เป็นต้นว่าไม่รู้จะเถียงกับมันยังไง ก็ด่ามันไอ้โง่แล้วกัน ด่าเขาว่าไอ้สลิ่ม ด่าเขาว่าชังชาติ หรือใช้น้ำเสียงดูถูกดูแคลน ก็ไปทำเอาเองสิ ทำอย่างนี้มันถูกต้องซะที่ไหน เก่งจริงก็ลองดูสิ นะ ก็คือใช้น้ำเสียงดูหมิ่นดูแคลน เป็นมารยาทที่ไม่ดี เพราะว่าตัวเองมีอำนาจที่เหนือกว่า หรือในแบบที่ว่าใช้สีข้างเข้าถู ใช้เหตุผลที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย หรือลอดช่อง เบี่ยงประเด็น เอาคนละประเด็นมาตอบ ถามวัวตอบควาย ลักษณะอย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง fallacy นั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่ผมต้องอธิบายเยอะ และผมจะอธิบายในคลิปถัดไป แต่ว่าคลิปนี้จะต้องปูพื้นฐานซะก่อน ว่าให้คุณรู้ว่าการใช้ตรรกะที่ถูกต้องนั้น มันต้องมีพื้นฐานของอะไร และการใช้ตรรกะที่ถูกต้องเป็นหัวใจของพุทธศาสนา หัวใจของการปฏิบัติ และผมไม่ต้องการมาสอนธรรมะ แต่ว่าผมจำเป็นจะต้องปูพื้นฐาน ความเข้าใจที่ถูกต้องในพุทธศาสนา ก็คือหัวใจของการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติเนี่ยก็เรียกว่าสิกขาในภาษาบาลี ถ้าแบ่งการปฏิบัติธรรมชุดนี้เป็น3ส่วน เขาก็เรียกว่าไตรสิกขา แต่ผมชอบแบ่งเป็น8ส่วนมากกว่า หรือที่เรียกว่ามรรค และ8ส่วนที่ว่านี้คุณจะต้องทำไปพร้อมๆกัน หมายความว่าจะต้อง optimize ไปพร้อมๆกัน อย่าได้ขาดส่วนใดส่วนหนึ่ง พูดในทางภาษาคณิตศาสตร์ก็คือ optimization ตัวแปรทั้ง8ให้มันไปพร้อมๆกัน อย่าได้เสียสมดุล อย่าได้ขาดตัวใดตัวหนึ่ง และในคลิปนี้ผมขออนุญาตสรุปให้สั้นๆ อันแรกก็คือเรื่องของการใช้ชีวิต การประกอบสัมมาอาชีพ ให้ถูกต้อง ภาษาอังกฤษก็คือ livelihood ดำรงตนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ในการหาเลี้ยงชีพ หรือสัมมาอาชีวะในภาษาบาลี อันที่สองมีวาจาที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์ พูดแล้วเป็นประโยชน์ แม้นว่าจะต้องให้การที่จะทำให้คนร้ายถูกประหารชีวิต และข้อที่3ตัวแปรที่3ก็คือประพฤติตนให้ถูก ประพฤติให้เหมาะสม ถ้าจะดื่มเหล้าเล็กๆน้อยๆ คนอื่นไม่เดือดร้อน คุณก็ทำได้ ที่สำคัญก็คือต้องไม่เอาเปรียบใคร ไม่ใช่แค่ไม่เอาเปรียบมนุษย์ ต้องไม่เอาเปรียบสัตว์ด้วย รักษาคำมั่นสัญญาที่มีต่อคู่ครอง สรุปว่าไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ภาษาอังกฤษเรียกว่า right action บาลีเรียกว่าสัมมากัมมันตะ ข้อที่4ก็คือมีความเพียรพยายามไม่ขี้เกียจ หรือที่เรียกว่ามีวายามะ right effort ข้อที่5อยู่กับปัจจุบัน แต่คนมักจะเรียกไอ้ตัวนี้ว่าสติ ก็คือมีสติ ไอ้การมีสติหรือ mindfulness เนี่ยในภาษาอังกฤษมันคือการอยู่กับปัจจุบัน ข้อที่6มีจิตว่างที่ไม่ฟุ้งซ่าน right concentration หรือบาลีเรียกว่าสัมมาสมาธิ ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดว่าหมายถึงการนั่งสมาธิ อันที่ 7 จะต้องมีเจตนาที่ดี มี intention ที่ถูกต้องเป็น right intention มีความตั้งใจ หรือมีความคิด ปรารถนาดีต่อคนอื่น พิจารณาสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขา และอันสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่สำคัญที่สุดหรอกครับ แต่มันเป็นตัวที่เข้าใจยากที่สุด ก็คือมีตรรกะที่ถูกต้อง เพื่อนำไปสู่ความคิดที่ถูกต้อง บาลีเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ภาษาอังกฤษก็คือ right thought 7 ข้อแรกนั้นมันไม่ยากที่คุณจะเข้าใจ แต่ข้อที่ 8 หรือตรรกะที่ถูกต้อง หลายคนมาตกมาตายที่ตรงนี้ ที่ข้อนี้ และไม่ว่าคุณจะทำให้ 7 ข้อมันเพอร์เฟกต์ยังไงนะ คุณก็ไม่เข้าใจพุทธศาสนา ถ้าคุณไม่เข้าใจข้อที่ 8 ก็คือการใช้ตรรกะที่ถูกต้อง ในพระไตรปิฎกเนี่ยเอาสัมมาทิฏฐิไว้เป็นข้อแรกเลยนะ แต่ผมเรียงเอาไว้เป็นข้อสุดท้าย เพราะมันเป็นตัวที่เข้าใจยาก แล้วก็ผมจะอธิบายไอ้ตรงเนี้ยให้เข้าใจวิธีคิดว่าคิดยังไงให้มันเป็นตรรกะที่ถูกต้อง ไม่ใช่ตรรกะที่ผิดในคลิปนี้ คอนเซปต์แรกก็คือความเกี่ยวข้องกัน ไก่ขันกับดวงอาทิตย์ขึ้น คือมีคนสังเกตว่าเขามักได้ยินไก่ขันก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น เขาก็คิดว่า อ้าว ไก่ขันเป็นเหตุให้ดวงอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าคุณตั้งสมมติฐานอย่างเงี้ยมันครอบคลุมไหม มันไม่ครอบคลุม มันอาจจะมีสาเหตุอื่น ดวงอาทิตย์เป็นเหตุให้ฟ้าสาง ฟ้าสางเป็นเหตุให้ไก่ขัน ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับ มันก็ต้องลอง เทสสมมติฐานว่าไอ้แบบไหนมันเป็นจริงมากกว่ากัน เลี้ยงไก่ในโรงปิดเลย เอาตอนเที่ยงคืนเลยแล้วกัน ลองทำให้เหมือนกับว่าฟ้ามันสาง ดูสิไก่มันขันไหม ไก่มันก็ขัน หรือไก่ให้หมดทั้งหมู่บ้านเลย แล้วดูสิดวงอาทิตย์มันจะขึ้นไหม ดวงอาทิตย์มันก็ขึ้น ก็แสดงว่าสมมติฐานแรกมันผิด ไอ้สมมติฐานที่สองก็คือฟ้าสางต่างหากเลยที่ทำให้ไก่มันขัน ถูกไหมครับ ลองดูปัญหาที่สอง พ่อแม่รวยเนี่ยจะทำให้ลูกเรียนเก่ง อาจจะจ้างติวเตอร์ดีๆ อาจจะส่งไปเรียนโรงเรียนดีๆ มีเวลาให้กับลูกเยอะ แต่ว่ามันอาจจะมีปัจจัยอื่นที่มาเกี่ยวข้องกับทั้งสององค์ประกอบ เป็นเพราะว่าพ่อแม่เขาเก่ง ก็เลยทำให้เขารวยหรือเปล่า และไอ้การที่พ่อแม่เก่งเนี่ยก็ทำให้เด็กมันเก่งด้วย มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งสมมติฐานคุณจะต้องคิดตัวแปรอื่นให้มันครอบคลุม อย่าไปปักใจเชื่อว่ามันมีสมมติฐานเดียว ที่นี้ปัญหาโลกแตกคลาสสิก ปัญหาไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน มันก็ต้องเริ่มที่สมมติฐานถูกไหมครับ อันแรกก็คือไก่เป็นเหตุทำให้เกิดไข่ไก่ หรือไข่ไก่เป็นเหตุทำให้เกิดไก่ ไอ้แบบไหนมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ถูกไหมครับ และจะเข้าใจพุทธศาสนาเนี่ยคุณต้องเข้าใจกระบวนการคิดของพระพุทธเจ้าด้วย กระบวนการคิดที่ว่านี้ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของหัวใจของพุทธศาสนาเลย ก็คือหลักที่เรียกว่าปัจจยการ หรือหลักเหตุปัจจัย ไอ้ตัวที่เป็นเหตุเนี่ยมันจะต้องเกิดก่อนผลเสมอ นี่มันไม่ใช่ควอนตัมฟิสิกส์ไม่ต้องใช้ singularity มันเป็นหลักง่ายๆ เหตุเกิดก่อนผลเสมอ ไอ้การทดลองว่าไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันเนี่ยคุณอาจจะตั้งสมมติฐานแบบนี้ก็ได้ สมมติฐานแรก ถ้าแม่ไก่ตัวใหญ่จะเป็นเหตุให้ไข่ฟองใหญ่ หรือถ้าไข่ฟองใหญ่จะเป็นเหตุให้ลูกไก่ที่ฟักออกมาเนี่ยตัวใหญ่ อย่างไหนมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ถ้าคุณเรียนสถิติมาคุณก็อ๋อไอ้นี่มัน chi-square test ง่ายๆเลย degree of freedom 1 เท่านั้นเอง test มัน2ครั้ง จบละ และนี่คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่จะพิสูจน์ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล และในเมื่อผมสอนมาถึงขั้นนี้แล้ว ผมก็ต้องขออนุญาตสอนต่ออีกนิดนึง ไม่ใช่ว่าต้องการมาเป็นไลฟ์โค้ชนะครับ หัวใจของพุทธศาสนาที่ชาวพุทธน้อยคนที่จะรู้เนี่ย มันอยู่ในหัวข้อที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของส่วนที่เรียกว่าสมุทัย คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน identify ว่ามันมีทุกข์ในความหมายที่เรียกว่าความเสื่อม ความเน่า ความถดถอยของจิตใจ และพระองค์ก็พบว่าสาเหตุของมันเนี่ยก็คือมาจากอุปทาน ภาษาอังกฤษก็คือ clinging หรือ attachment การยึดติด และ attachment มันมาจากไหน มันมาจาก craving หรือตัณหา ความอยาก และท่านก็ลงลึกไปกว่านั้นอีกว่าไอ้ตัณหามันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันก็เกิดจากความรู้สึกที่ยินดียินร้าย หรือ feeling และ feeling ที่ว่านี้ต้นตอของมันมาอย่างไง ในที่สุดก็พบว่ามันเกิดจากความเข้าใจที่ผิด ความไม่รู้ หรือความรู้แบบผิดๆ ที่เรียกว่าอวิชชา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากไปให้ถึงนิพพาน คุณต้องขจัดไอ้ตัวที่เรียกว่าอวิชชา หรือความไม่รู้ หรือความรู้ที่ผิดที่ไม่ถูกต้อง สำหรับรายละเอียดนั้นก็ลองศึกษาจากเทปธรรมะของท่านพุทธทาสหรือว่าของท่านสมเด็จปอ.ประยุทธ์ ซึ่งจะเป็นไลฟ์โค้ชให้คุณได้เป็นอย่างดี เอาละครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาว แล้วก็อย่าลืมว่ามันมีคลิปต่อจากนี้ ที่จะอธิบายถึงไอ้การโต้ตอบของคนที่ไม่สามารถโต้ตอบได้ในระดับ 6 แต่ว่าไม่อยากแพ้ เขาจะโต้ตอบยังไงบ้าง ซึ่งนักจิตวิทยาเขาวิเคราะห์ไว้แล้ว ว่าคนพวกนี้มันก็โต้ตอบได้ไม่กี่อย่างหรอกนะเขาก็ดักทางเอาไว้ และมันก็มีใหญ่ๆประมาณ 12 อย่างเท่านั้น แล้วผมจะอธิบายในคลิปหน้า และอย่าลืมผมมีกลุ่มสนทนาทางดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เทคโนโลยี และการศึกษาตามลิงก์ที่แนบ และผมสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรีไม่มีโฆษณา ตามลิงก์ที่แนบ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ